ลุ้นข่าวดี แพทตี้ แดน พาพ่อแม่ดินเนอร์สุดอบอุ่น อีกหนึ่งคู่รักที่คบหาดูใจกันมานานและมีโมเมนต์หวานๆให้เห็นอยู่เรื่อยๆสำหรับแดน วรเวชกับแพทตี้ อังศุมาลิน ซึ่งทั้งคู่นั้นก็ถูกจับตามองเรื่องเลิกกันไปเนื่องจากไร้ภาพคู่และโมเมนต์หวานๆถึงกัน จนกระทั่งเริ่มมีภาพเดี่ยวแต่ก็รู้ว่าไปด้วยกัน และก็มีคอมเมนต์หวานๆกลับมาสยบทุกข่าวลือ และล่าสุดด้านแดนและแพทตี้นั้นก็ได้โพสต์ภาพครอบครัวแบบพร้อมหน้าพร้อมตา มีทั้งแพทตี้ คุณแม่ของแพทตี้ และคุณพ่อของแพทตี้ ซึ่งในวันที่พากันไปร่วมรับประทานอาหารด้วยกันอย่างแฮปปี้ โดยระบุข้อความว่าปิดกล้องหนังแล้วพักผ่อนได้ ซึ่งงานนี้ก็ทำเอาแฟนคลับแอบลุ้นข่าวดีเรื่องวิวาห์ว่าใกล้จะได้มีข่าวดีกันแล้วหรือยังนะสำหรับคู่นี้ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ